Complex problem solving
Problem solving growth mindset
communication growth mindset ผมจะสื่อสารยังไงให้คุณบีรู้ได้ว่า ผมม
ปกีติมันมี 2 แบบนะพี่หนึ่งอันที่
พวกนี้
1 คือไอ้เรื่องพวกนี้มันมี assessment อยู่มีแบบประเมินบางอย่างที่เป็นตัวช่วย
<coughs> อืม
ซึ่งหลาย ๆ องค์กรอาจจะมีการทำแบบประเมินเพื่อที่จะบอกว่าเรามีในเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับ อืม ครับ
แล้วบริษัทก็จะใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการพิจารณา ผมอยากให้โมเดลอันหนึ่งในการที่จะใช้เป็นแนวทางในการเล่าเรื่องแล้วกัน
อืม
แล้วมันอาจจะขมวดปมที่พอบอกได้ว่าเรามีเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนนะครับ
ครับ
โมเดลนั้นเราเรียกว่า star model ในการตอบคำถามนะครับ star model นะครับตัว
ครับ ฮะ
S คือ situation นั่นแปลว่าเวลาเล่าเรื่องนี้เรื่องเหล่านี้เนี่ยนะครับให้เล่าเป็นสถานการณ์
อืม
สถานการณ์นั้นคือสถานการณ์อะไร อันที่2ครับ ตัว T task ในสถานการณ์นั้นบทบาทหน้าที่ของเราเราเป็น leader ไหม
อืม
เราเป็น member เราเป็นผู้ฟัง เราเป็นคนลงมือเขาหรือเราเป็นใคร
อืม
ในสถานการณ์นั้นนะครับ
ครับ
ตัวถัดมาตัว A ครับคือ action เราทำอะไร
อ่า
บอก verb นะ พอเป็นบอกเป็น action นะ บอกสิ่งที่เราลงมือทำในเรื่องนั้นเลย
ครับ
เราทำหน้าที่อะไรเราบอกไปแล้ว แต่ในหน้าที่นั้นนะเราทำอะไร จนกระทั่งสุดท้าย result มันคืออะไร
ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง
บอกผลลัพธ์ของมันด้วยนะครับ ซึ่งการเล่าในลักษณะแบบนี้เล่าได้ทั้งคนที่มีประสบการณ์
ครับ
กับคนที่น้องๆที่เพิ่งเรียนจบ เราอาจจะเล่าก็ได้ว่าทำงานกลุ่มร่วมกันกับเพื่อน
อืม อืม
ในสถานการณ์ที่อาจารย์บอกว่าให้เราไปทำกิจกรรมกลุ่มร่วมกันครับ ไปทำรายงานฉบับหนึ่งขึ้นมา มีคนทำงานด้วยกันทั้งหมด
อ่า
4 คนครับบทบาทหน้าที่ของผมคือเป็น
ครับ
leader ครับของกลุ่ม
อืม
เสร็จแล้ว action ของผมก็คือผมก็กระจายงานให้กับทุกคนครับไปทำว่าใครต้องทำอะไรบ้างนะครับ
อ่า
แล้ว result ก็คือไม่มีใครทำเลยผมทำอยู่คนเดียวครับ อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
มันคือเป็นการเล่าเป็น story แบบนี้
เออเออเออ
ซึ่งการเล่าเป็น story แบบนี้เนี่ยนะครับ เวลาที่เราเล่าอ่ะตัวเราเองอ่ะสามารถที่จะขมวดปมเนื้อหาให้เขาเห็นภาพได้ ยิ่งถ้าทำให้เขาเห็นภาพได้มากน้อยแค่ไหนไอเรื่องทั้ง
อืม
growth mindset แม้แต่เรื่องของ adaptability เรื่องของการนำเสนออะไรต่างๆเนี่ยมันจะออกมาจากสถานการณ์แบบนั้นแหละครับ
leadership อืม
แล้วมันทำให้เขาเห็นภาพด้วย ว่าเรามีเรื่องแบบนั้นมากน้อยแค่ไหน
อ่า
รวมถึงมันอาจจะเป็นการต่อบทสนทนาได้ง่ายยิ่งขึ้นกว่าเดิม
ฮะ ครับ